ดาวตัวตนคือดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะภพเรือนแห่งความรักสดใส ทำให้ชาวธนูยังมีเสน่ห์อย่างต่อเนื่อง คนโสดมีโอกาสเจอเนื้อคู่ คนมีคนรักคนคุย มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น ถือเป็นดวงเกรด A ด้านความรักในครึ่งปีแรกนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ ถ้าสนใจจะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ ไม่ว่าจะทำนายดวงส่วนตัวหรือว่าดวงโดยรวม เกดไม่ได้มีญาณหยั่งรู้นะคะ แต่เป็นการอ่านสถิติให้ฟังค่ะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนี้ หรือว่ามีไพ่ใบนั้นใบนี้ขึ้น ตามสถิติแล้วเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำครึ่งปีนะคะ จะเป็นภาพรวมกว้างๆตลอดระยะเวลา 6 เดือน ว่ามีดาวดวงไหนส่งผลกับดวงชะตาคุณในภาพรวมบ้าง ส่วนรายละเอียดในแต่ละเดือนเนี่ยจะทำแยกเอาไว้ให้ต่างหากเป็นดวงประจำเดือนค่ะ ก็สามารถติดตามรับฟังรับชมกันได้นะคะ
มาเริ่มกันที่การเดินทางของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยค่ะ ชาวธนูดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระพฤหัสค่ะ ปีนี้นะคะในช่วงวันที่ 19 เมษายน ดาวประจำตัวจะมีการย้ายภพเรือน ก่อนที่จะย้ายเนี่ยดาวดวงนี้สถิตอยู่ที่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพเรือนพันธุภพเรือนแห่งการมีสร้างเนื้อสร้างตัวภพเรือนแห่งการมีครอบครัวที่มั่นคงนะและภพเรือนแห่งการ settle down ด้วย ดังนั้นคนที่มีคนรักคนคุยก็มีโอกาสคุยกันในเรื่องของการแต่งงาน หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การเป็นความรักที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นคนที่เป็นคนโสดสนิทก็มีโอกาสที่จะพบเจอกับความรักนะคะ เจอกับคนที่อยากที่จะมาสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ ดาวประจำตัวจะย้ายไปอยู่ในราศีเมษนะซึ่งเป็นภพเรือนปุตตะนะในช่วงวันที่ 19 เมษายนนะคะภพเรือนนี้ก็ยังเป็นภพเรือนที่ดี ปุตตะแปลว่าความรักเกิดใหม่ความรักสดใสค่ะ ดังนั้นนะคะ คนโสดสนิทก็ยังมีโอกาสอย่างต่อเนื่อง ที่จะทำให้คุณก่อเกิดความรักเกิดใหม่ คนที่มีคนรักคนคุยก็มีโอกาสที่จะมีความรักสดใสค่ะ ส่วนดาวพระราหูที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นดาวแห่งเพื่อนนะคะ แล้วก็ดาวแห่งการเข้าสังคม โดดเด่นมากสำหรับชาวธนูที่เป็นคนโสดสนิทคุณมีโอกาสพบรักกับเพื่อน หรือพบรักจากการเข้าสังคม หรือว่าเป็นการเดินทางระยะสั้นก็ได้นะคะ ดาว สหัชชะเนี่ยดังนั้นหมั่นเดินทางหมั่นเข้าสังคมหมั่นเข้าไปหาใน พบปะสังสรรค์ผู้คนเยอะๆเนี่ยจะก่อเกิดโอกาสที่ทำให้คุณพบรักเจอความรักได้ ส่วนคนที่เป็นคนมีคนรักคนคุยจุดระมัดระวังมีนิดนึงนะอันนี้มันจะโดดเด่นสำหรับคนโสดที่ทำให้มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆแล้วมันก็จะเจอคนรักได้แต่คนมีคนรักคนคุยเนี่ยบางทีคุณจะติดเพื่อนติดสังคมติดเดินทางติดท่องเที่ยวไปสักหน่อยนะบางทียังมีจุดที่คุณยังรักสนุกยังอยากที่จะใช้ชีวิต ของคุณแม้ว่าคุณจะแต่งงานแล้วหรือเป็นแค่แฟนกันนะคะแต่คุณก็ยังมีความสนุกสนานนะยังหรือว่าถ้าคุณเป็นแค่คนคุยอ่ะคุณก็ยังรักความโสดของคุณอยู่อย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าคนรักคนคุยของคุณอ่ะเขาพร้อมพัฒนาแล้วนะก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะพร้อมตามด้วยไหมนะคะด้านดาวพระเสาร์ที่จะย้ายกับดาวมฤตยูที่จะย้ายเนี่ยไม่น่าจะส่งผลอะไรในเรื่องของความรักกับคุณเท่าไหร่เราก็ละเว้นเอาไว้นะคะต่อไปมันจะเป็นเรื่องของประจำเดือนมากกว่าว่าในแต่ละเดือนเนี่ยดาวความรักเน้นๆของคุณเลยนั่นคือดาวพระพุธเนี่ยท่านเดินไปตรงไหนบ้างซึ่งในช่วงครึ่งปีแรกของปี66เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็เดินอยู่ภพเรือนที่ดีแต่อาจจะมีเดินผิดปกติไปหน่อยอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ขัดอกขัดใจกันไม่เข้าใจกันเหมือนรักจะไปกันไม่รอดแต่เสร็จแล้วมันจะต้องรอดจนได้เพราะว่าดาวประจำตัวคุณดีมากแล้วก็ถึงแม้ว่าดาวความรักจะมีบางจุดที่เดินไม่ปกติแต่เขาเดินอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดนะคะดังนั้นความรักความสัมพันธ์ถือว่าคุณเป็นดวงเกรด A นะแทบที่จะหาปัญหาได้น้อยมากเลยแต่ถ้าอยากทราบว่ารายละเอียดของปัญหาที่อาจจะเจอในแต่ละเดือนมีอะไรบ้างจะได้ระวังเอาไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ไปติดตามดวงรายเดือนดูก็ได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรามาต่อกันที่ไพ่ค่ะเริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทก่อนเลยสำหรับไพ่เซตบนสุดนะคะมองว่าคุณมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็มีโอกาสพบเจอกับการใครบางคนที่มาจากการเดินทางคนคนนี้นี่จะรู้สึกดีกับคุณมากเลยนะแล้วก็จะพุ่งเข้ามาหาแล้วก็อยากจะหยิบยื่นความรักให้แล้วก็อยากจะพัฒนาไปแบบปัจจุบันทันด่วนเร่งด่วนเลยมีไพ่ของการควบคุม control ดังนั้นคนคนนี้เนี่ยมาแล้วเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณเต็มที่เลยนะคะในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะยังเป็นแค่คนรู้จักคนคุยเนี่ยแต่เขาค่อนข้างจะแสดงออกชัดเจนเลยว่าเขาต้องการจะสานสัมพันธ์กับคุณคุณรู้สึกดีกับเขาแหละแต่อีกใจหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งคุณยังติดท่องเที่ยวยังติดการสังสรรค์ยังอยากเข้าสังคมยังรักความโสดอยู่อีกใจหนึ่งคุณก็เลยยังเป็นเด็กถือดาบคือยังไม่ค่อยแน่ใจว่าอยากจะพัฒนากับคนนี้ไหมเพราะว่าถ้าพัฒนาไปกับคนนี้ดูเขามีความรักที่จริงใจกับคุณก็จริงอยู่แต่ดูเขาควบคุม control คุณไปหน่อยมันจะทำให้คุณขาดอิสระหรือเปล่าคุณยังรักสนุกยังรักท่องเที่ยวยังรักการสังสรรค์ยังรักการเข้าสังคมยังติดเพื่อนอยู่เลยมันก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ความรักแทนที่มันจะพัฒนาไปได้เร็วๆอาจจะชะลอตัวไปบ้างแต่คนคนนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นเนื้อคู่คุณนะคะพอไพ่เนื้อคู่ขึ้นทั้ง Emperor แล้วก็ Empress นะคะไพ่2ใบนี้เป็นไพ่ของคนคู่กันเมื่อมาขึ้นในหน้าไพ่เดียวกันแบบนี้แปลว่ามีโอกาสที่คนนี้แหละจะเป็นเนื้อคู่ที่แท้ของคุณแต่ว่าถ้ามาในจังหวะนี้ เขาจะเป็นคนที่ชอบควบคุม control ไปหน่อย ซึ่งคุณไม่ชอบนะ คนอื่นๆก็ไม่ชอบแหละ แต่ชาวธนูเนี่ยไม่ชอบอย่างหนักเลย ใครจะมาควบคุม control เพราะชาวธนูเป็นคนที่ชอบเป็นการชอบอิสระเสรี เป็นนักเดินทาง ชอบไปไหนมาไหนนะ แต่คนนี้เหมือนออกแนวเป็นคนติดบ้าน เป็นคนติดคุณด้วยนะคะ อาจจะไม่ค่อยอิสระกับคุณเท่าไหร่ จึงเกิดความกังวลบ้าง แต่ถ้าคุณมองถึงจริงใจของเขา ถึงความจริงใจของเขานะ ความรักความสัมพันธ์มันดูว่าพัฒนาไปอย่างมั่นคง คนนี้เขาจะไม่หวานนะ เป็นลักษณะของราชินีถือเหรียญ นั่นคือมีความมั่นคงแต่ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ ความสัมพันธ์จะพัฒนากันไปแบบค่อยเป็นค่อยไป จริงๆเขาอยากจะเร่งรีบพัฒนา แต่คุณจะดึงเชงเอาไว้ เพราะคุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณเสียอิสระภาพอะไรบางอย่างไปหน่อย ก็เลยอยากจะทำให้มันช้าๆหน่อย ค่อยๆพัฒนากันแบบค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า แต่ก็ดูว่าทรงดีนะคะ คนนี้นะ มีโอกาสที่จะเป็นคู่แท้ของคุณ แล้วก็พัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้ในที่สุด ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะคะ คนคนนี้มีความพยายามที่จะปรับตัวเข้าหาคุณมากๆเลยนะ แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกดี คุณมีความสุขที่สิ่งที่เขามอบให้นะ คุณมีความรู้สึกสว่างสดใส มองไปในอนาคตก็ยังเห็นความรักสดใสสดใสจากเขาอยู่นะ เขาได้ไพ่ของการพยายามปรับตัว แต่คุณได้ไพ่ของคนมีเสน่ห์และมีตัวเลือก ดังนั้นมันมีโอกาสเหมือนกันที่นอกจากเขาคุณจะมีคนตัวเลือกใหม่เข้ามา ตรงนี้อยู่ที่คุณด้วยนะคะว่าคุณปฏิบัติตัวอย่างไร ถ้าคุณปฏิบัติตัวว่ามีตัวเลือกใหม่ก็ไปคุยซ้อน อันนี้คือคุณปฏิบัติตัวไม่น่ารัก ระมัดระวังว่าท้ายสุดจะไม่เหลือใครเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าดูจากทรงดวงคือไม่แนะนำให้คุณไปคุยซ้อน แต่ถ้าพูดกันตามทรงดวงในช่วงครึ่งปีแรกเนี้ยดวงเข้าข้างคุณ ก็คือคุณถือไพ่เหนือกว่า ถ้าแม้นว่าคุณจะเผลอไผลไปคุยซ้อนบ้างอะไรบ้าง คนคนนี้เขาจะพยายามเยอะขึ้น เพื่อที่จะทำให้คุณเลือกเขา ยังถือว่าอยู่ในจังหวะที่ดี แต่ก็ต้องบอกคุณไว้ก่อนนะคะว่าดวงคุณไม่ได้ขึ้นตลอดไปในครึ่งปีหลังดาวความรักของคุณจะมีเดินเข้าสู่ภพเรือนที่เสีย มีบางช่วงเข้าสู่ภพเรือนมรณะด้วย ถ้าคุณจะไม่เหลือใครเลยก็อาจจะเป็นช่วงนั้นนะ ที่ดาวความรักเข้าสู่ภพมรณะ เพราะฉะนั้นกันไว้ดีกว่าแก้ อย่าไปคุยซ้อนดีกว่า เพราะคนนี้เขาก็พยายาม คุณคุยกับเขามาสักพักหนึ่งแล้ว ถ้าคุณไม่อยากจะเอาเขานะคะ คุณอยากจะไปคุยกับคนใหม่ คุณตัดเขาไปเลย ไม่อย่างนั้นสงสารเขา เพราะเขาจะพยายามมากเลย ที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ ถ้าคุณไม่ได้ชอบคนนี้ ไม่ได้คิดอยากจะพัฒนากับคนนี้ ก็ตัดเขาไปเลย แล้วไปคุยกับคนใหม่ คุณคุยทีละคน แต่ถ้าคุณรู้สึกเห็นถึงความพยายามของเขา และเห็นถึงความจริงใจกับเขา เขาอยู่ตรงนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว และในช่วงครึ่งปีแรกของปี 66 เขาก็จะยังอยู่และจะยังพยายามต่อไป พยายามปรับตัวเข้าหาคุณ พยายามเข้าใจในความที่คุณเป็นคุณ ทั้งข้อดีข้อเสียเขาจะพยายามรับให้ได้ทั้งหมดเนี่ย ถ้าคุณเห็นความดีของเขาตรงนี้ ถึงแม้ว่าจะมีตัวเลือกใหม่เข้ามา คุณก็ตัดไปนะคะ แล้วคุณให้โอกาสคนนี้ได้แสดงความพยายามให้เต็มที่ คุณมีโอกาสที่จะพบกับความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะ เขาจะอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขารักคุณ แล้วก็มีความรักแบบ Empress สมบูรณ์แบบ มีความมั่นคง มีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้ แล้วก็ดำเนินกันต่อไปเรื่อยๆได้ค่ะ ได้สถานะแฟนสักทีแล้ว แต่ก็อยู่ที่คุณด้วยนะว่าคุณปฏิบัติตัวอย่างไร สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ เกณฑ์มองดูว่ามีบางช่วงบางตอนเหมือนกันที่คุณทั้งคู่มีความอึมครึม มีปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นเนี่ยไม่ค่อยลงตัวลงรอยกันในบางเรื่อง คุณมีความรู้สึกเหมือนความรักมันแห้งแล้ง เขามีความรู้สึกว่ามันอึมครึมอึมครึม มันไม่ค่อยกระจ่างสว่างใสมองไปในอนาคตแล้วเห็นความไม่ชัดเจนอยู่ น่าจะเป็นอิทธิพลจากการที่ดาวความรักของคุณเดินค่อนข้างจะผิดปกติในบางช่วงบางตอน แต่อย่างที่อธิบายไปมันเดินผิดปกติแต่มันเดินอยู่ในภพเรือนที่ดีทั้งสิ้น ตัวเขาก็ยังรักคุณมั่นคงกับคุณมาก ตัวคุณมองไปในอนาคตไกลๆ คุณก็ยังเห็นเขาอยู่ในชีวิต มองไปอยากจะแต่งงานกับเขา เขาก็อยากจะแต่งงานกับคุณถ้ายังไม่ได้แต่งกัน หรือถ้าแต่งกันแล้ว มองไปในอนาคตมันก็คือเป็นครอบครัวกัน มันไม่มีทางที่อยากที่จะสะบั้นตัดขาดอะไรกันไปได้นะ เมื่อดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยความอึมครึมอึมครึมมันจะจางลง เพราะว่ามันเกิดความปาฏิหาริย์ ความรักเยื่อใยสัมพันธ์ที่เคยมีต่อกันเนี่ยมันเหนียวแน่นเกินกว่าที่จะเอาไอ้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาทำให้คุณสะบั้นหันแหลกกันได้ค่ะ ยังมีไพ่10เหรียญนะคะ ขอโทษค่ะ10ถ้วยนะคะ ขึ้นมา แล้วก็ไพ่ของการรอคอยที่จะให้สถานการณ์มันดีขึ้น แต่มันเป็นลักษณะที่รอคอยให้ทุกอย่างมันเบาบางจางลง ถ้ามีความขัดอกขัดใจกันขัดแย้งกันอาจจะไม่ได้คุยกันเปิดอกทีเดียวนัก แต่ค่อยๆคุยค่อยๆพูด ค่อยๆแนบเนียนกันไป หรือถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งทำผิดอาจจะไม่ถึงขั้นพูดขอโทษแบบชัดเจน แต่ค่อยๆทำดีเพื่อมาทดแทนกับสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไป ไอ้สิ่งที่เคยขัดแย้งกันเนี่ยอาจจะไม่ถึงกับขั้นมาจับเข่าคุยกันว่าเรามาขัดแย้งกันเนี่ยเราจะแก้ปัญหาตรงไหน แต่มันเหมือนมันจะค่อยๆเบลนกันไป ค่อยๆผสานกันไป แล้วก็ค่อยๆปรับเข้าหากันใหม่อีกทีนึงนะคะ มันมีโอกาสที่จะมีการริเริ่มใหม่ แต่เป็นการริเริ่มใหม่กับคนเดิมนี่แหละ ที่คุณก็รอคอยที่จะให้มันดีขึ้น ทุกอย่างมันจะค่อยๆผสานดีขึ้น สุดท้ายจบด้วยไพ่10เหรียญ นั่นแปลว่ายังไงคุณก็ต้องได้รักที่มั่นคง รักที่สดใสกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง จากที่มันเคยเป็น10ดาบ จากที่มันเคยเป็นเดอะมูน คือความอึมครึม คือความแห้งแล้ง มันจะกลับมามั่นคงนะคะ มันมีอะไรใหม่ๆก่อเกิดขึ้น บางคนอาจจะได้มีลูก บางคนอาจจะเป็นลูกที่เป็นโซ่ทองคล้องใจ หรืออาจจะมีกาวใจที่เป็นลักษณะแบบเพื่อนนะคะ แบบเด็กถือเนี่ยมันมีไพ่เด็กขึ้นมาจะเป็นลูก ไพ่ใบนี้จะแปลว่าเพื่อนก็ได้นะคะ ที่มาเป็นกาวใจนะ ทำให้ความสัมพันธ์ที่มันอยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้นอยู่แล้วเนี่ย ท้ายที่สุดมันก็กลับมาดีขึ้นได้ดังใจค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายขายอยู่ในเว็บ Meb eBook ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่ description แล้วก็ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดมี YouTube อีกช่องหนึ่งใช้ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนนะคะ เป็นช่องนิยายเสียงของเกดเองค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ